พรีเมียมทาวน์โฮม 3 ชั้นกับ 3 ห้องนอนใหญ่ พร้อมห้องน้ำส่วนตัวทุกห้อง ทำเลพัฒนาการสวนหลวงร.9 เดินทางเข้าเมืองง่าย ใกล้สวนหลวงร.9 ค่ะ ที่นี่คือ District 62 ค่ะ พรีเมียมทาวน์โฮมสูง 3 ชั้นนะคะ บนทำเลพัฒนาการสวนหลวงร.9 ค่ะทุกคน ทำเลที่สามารถเดินทางเชื่อมต่อเข้าเมืองได้ง่าย ใกล้ทางด่วน ใกล้รถไฟฟ้านะคะ เหมาะกับการอยู่อาศัยค่ะ วันนี้นะคะ Home Visit และหญิง-มาลิลีค่ะ พาทุกคนมาดูบ้านตัวอย่างกันที่นี่แล้วนะคะ คือพรีเมียมทาวน์โฮมสูง 3 ชั้นนะคะ ที่อยู่ด้านหลังของหญิงค่ะ เป็นทาวน์โฮมหน้ากว้าง 5.5 เมตรค่ะ ลงบนที่ดินเริ่มต้นประมาณ 18 ตารางวาขึ้นไปนะคะ พื้นที่ใช้สอย 163 ตารางเมตรค่ะ กับฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ แล้วก็ 2 ที่จอดรถค่ะ ห้องนอนใหญ่ทุกห้องนะคะ มาพร้อมกับห้องน้ำส่วนตัวค่ะ ก่อนจะเข้าไปดูฟังก์ชันบ้านด้านในนะคะ หญิงอยากจะเล่าจุดเด่นของงานก่อสร้างบ้านที่นี่ให้ฟังค่ะทุกคน เริ่มตั้งแต่หลังคานะคะ เขาจะเป็นหลังคาเหล็กจากบลูสโคปค่ะ แข็งแรงรองรับการติดตั้งโซลาร์เซลล์ได้นะคะ ส่วนวัสดุหลังคาก็จะเป็นกระเบื้องจาก SCG ค่ะ ผนังจะเป็นอิฐมวลเบาค่ะ แข็งแรงกันไฟกันความร้อนได้ดี ที่สำคัญยังเป็นผนังแบบ double wall นะคะ หรือว่าผนัง 2 ชั้น ป้องกันเสียงได้ดีอีกด้วยค่ะ กระจกที่หน้าต่างก็จะเป็นกระจกตัดแสงนะคะ ช่วยลดอุณหภูมิ สะท้อนแสง UV ป้องกันความร้อนเข้าสู่ตัวบ้าน ทำให้บ้านเราเย็น แล้วก็ประหยัดพลังงานด้วยค่ะ เข้ามาดูฟังก์ชันภายในบ้านกันค่ะ ชั้นนี้นะคะฝ้าเพดานจะสูงอยู่ที่ 2.6 เมตรค่ะ การออกแบบ layout บ้านของเขานะคะ จะเป็น Open Plan ค่ะ เชื่อมต่อแต่ละฟังก์ชันถึงกันได้สะดวกค่ะ พอเราเปิดประตูเข้ามานะคะ ก็จะเจอกับ Living Area หรือว่ามุมนั่งเล่นรับแขกขนาดกว้างเลยนะคะ เราสามารถวางโซฟาไซส์ XL นะคะ ขนาด 2-3 ที่นั่งได้สบายๆค่ะ วางโต๊ะกลางนะคะ Armchair ตรงนี้ได้พอดีเลยค่ะทุกคน ฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็ทำเป็นชั้นวางทีวีค่ะ ซึ่งระยะห่างจากจอทีวีตรงนี้เราสามารถใส่ทีวีขนาดใหญ่ประมาณสัก 60-65 นิ้วได้สบายๆเลยค่ะ แล้วมุมนี้นะทุกคนก็ยังมีพื้นที่เพียงพอสำหรับการทำเป็นมุมอเนกประสงค์ค่ะ จะทำเป็นมุมนั่งทำงานหรือว่าเป็นมุมเลี้ยงน้องหมาน้องแมวก็ได้นะคะ แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตของแต่ละครอบครัวเลยค่ะถัดเข้ามาด้านในค่ะ จะเป็นมุมรับประทานอาหารนะคะ จุดนี้เราสามารถวางชุดโต๊ะขนาด 4-6 ที่นั่งได้สบายๆเลยค่ะ อย่างบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาวาง 4 ที่นั่งนะคะ ก็ยังมีพื้นที่เหลือสำหรับเดินไปเดินมาได้อย่างสะดวกค่ะ เพราะว่ามีสเปซที่เพียงพอสำหรับการวางเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ๆได้เลยค่ะ ถัดมาโซนนี้นะคะเป็นมุมอเนกประสงค์ค่ะทุกคนบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาแต่งให้ดูเป็นไอเดียว่าทำเป็นมุมนั่งทำงาน วางเคาน์เตอร์บาร์หรือว่าจะเป็นมุมนั่งจิบกาแฟก็ได้ค่ะ หรือว่าบ้านไหนนะคะชอบออกกำลังกายทำเป็นมุมฟิตเนสออกกำลังกายก็เหมาะเช่นเดียวกันค่ะ มีหน้าต่างกระจกบานใหญ่นะคะ ให้เปิดรับอากาศถ่ายเทได้สะดวกค่ะ ส่วนฝั่งทางด้านขวามือของหญิงนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำที่ชั้น1นะคะ ออกแบบมาให้ครบทุกฟังก์ชันเลยค่ะ สามารถอาบน้ำได้นะคะ แล้วก็สุขภัณฑ์ให้มาครบเซตเลยค่ะ แบรนด์ฮาเฟเล่ทั้งหลังค่ะ ตรงนี้จะเป็นลานซักล้างทางด้านหลังบ้านนะคะ ซึ่งบ้านมาตรฐานเนี่ยโครงการจะเทพื้นคอนกรีตมาไว้ให้ค่ะ และที่สำคัญเขาจะลงเสาเข็มเท่ากับตัวบ้านค่ะ รองรับการต่อเติมในอนาคตนะคะ ป้องกันการทรุดตัวค่ะทุกคน ถ้าใครอยากจะทำครัวทางด้านหลังบ้านนะคะ ก็เหมาะเลยอย่างบ้านตัวอย่างเนี่ยทำให้ดูเป็นไอเดียค่ะว่าเราทำลานซักล้างเป็นพื้นที่ครัวไทยแยกส่วนก็ได้นะคะ ฟังก์ชันการใช้งานจัดได้ครบเลยนะคะส่วนโซนทางด้านนี้นะคะ ก็ทำเป็นพื้นที่ซักรีดได้เลยค่ะ วางเครื่องซักผ้านะคะ ตากผ้ารีดผ้า มุมนี้ได้จบเลยค่ะทุกคน หรือว่าใครจะปรับเปลี่ยนเป็นพื้นที่สีเขียวนะคะ จัดสวนปลูกต้นไม้ สร้างบรรยากาศความร่มรื่นให้บ้านเรานะคะ ก็น่าสนใจเช่นเดียวกันค่ะ ชั้น 2 ค่ะ ชั้นนี้นะคะจะเป็น Penthouse Master Bedroom ค่ะทุกคน เป็นห้องนอนใหญ่ที่สุดของบ้านหลังนี้เลยนะคะ ได้พื้นที่ทั้งชั้นค่ะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่ตั้งแต่หน้าบ้านไปจนถึงหลังบ้านเลยค่ะ เรามาดูกันว่าด้านในเนี่ยสามารถจัดฟังก์ชันอะไรได้บ้างนะคะ หลากหลายมากๆเลย วางเตียงใหญ่ King Size ได้สบายๆนะคะ วางโต๊ะข้างเตียงได้ทั้งสองฝั่งค่ะ โซนทางด้านหลังบ้านค่ะ มีพื้นที่สำหรับทำ walk-in closet หรือว่าห้องแต่งตัวขนาดใหญ่ค่ะทุกคน built-in ตู้เสื้อผ้าได้ทั้งแถบเลยนะคะ แล้วก็วาง island เป็นพื้นที่สำหรับเก็บ accessory อุปกรณ์การแต่งตัวต่างๆ ได้ครบถ้วนเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ห้องนี้มีห้องน้ำส่วนตัวค่ะ ซึ่งห้องน้ำก็จะมีความพิเศษนะ พิเศษยังไงเดี๋ยวพาไปดูค่ะ นี่ค่ะ ห้องน้ำของเขาจะมีอ่างอาบน้ำให้ด้วยนะคะ แล้วก็แยกโซน shower ไว้ให้เรียบร้อยค่ะ การใช้งานเนี่ยแบ่งฟังก์ชันได้ลงตัวนะคะ สุขภัณฑ์ให้มาครบเซตค่ะ เวลาเราทำงานมาเหนื่อยๆค่ะทุกคนสามารถมาแช่น้ำนะคะ ผ่อนคลายสบายๆได้ทุกวันเลยค่ะ พื้นที่ใน Penthouse Master Bedroom ยังไม่หมดค่ะทุกคนยังเหลือโซนด้านหน้าบ้านอีกนะคะ จุดนี้เราสามารถจัดฟังก์ชันการใช้งานอื่นๆได้ ไม่ว่าจะเป็นมุมนั่งทำงาน มุมนั่งเล่นพักผ่อนส่วนตัวนะคะ แล้วก็ดูวิวด้านหน้าบ้านที่สำคัญเลยค่ะ เขามีระเบียงส่วนตัวขนาดใหญ่ค่ะ เราสามารถจัดเป็นมุมนั่งชิล outdoor นะคะ หรือว่าจะจัดสวนสีเขียวนะคะ เป็น vertical garden นะคะทำเป็นมุมนั่งจิบกาแฟนั่งเล่นชิลๆได้เหมือนกันค่ะ ขึ้นมาดูชั้น 3 กันต่อนะคะ ชั้น 3 แล้วก็ชั้น 2 เนี่ยพื้นบ้านจะเป็น SPC ลายไม้นะคะ คุณสมบัติของเขาก็คือทนน้ำนะคะ แล้วก็ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายค่ะ ชั้นนี้นะคะจะมีฟังก์ชันทั้งหมดคือ 2 ห้องนอน แล้วก็ทุกห้องนอนจะเป็นห้องนอนใหญ่และมีห้องน้ำส่วนตัวค่ะ พาไปดูห้องนอนด้านหน้าบ้านกันก่อนค่ะ ห้องนี้นะคะก็ได้พื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่แล้วก็กว้างมากๆเลยทุกคน เราสามารถวางเตียง king size หรือว่าใหญ่กว่า king size ได้เลยนะคะ เพราะว่ามี space เพียงพอค่ะ จัดวางฟังก์ชันอื่นๆได้เพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็น built-in ตู้เสื้อผ้าตู้เก็บของ หรือว่าเป็นโต๊ะทำงานเพิ่มเติมก็ได้ค่ะ แล้วก็มีหน้าต่างกระจกบานสไลด์บานใหญ่ทางด้านหน้าบ้านให้ค่ะ และที่สำคัญนะคะเขาก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวให้ค่ะ แยกฟังก์ชันการใช้งานไว้ให้เรียบร้อย ระหว่างส่วนเปียกแล้วก็ส่วนแห้งนะคะ สุขภัณฑ์ให้มาครบเซตค่ะ แบรนด์ฮาเฟเล่ทั้งห้องเลยค่ะ ห้องนอนสุดท้ายที่พามาดูนะคะ ก็จะอยู่โซนทางด้านหลังบ้านค่ะทุกคนไม่ใช่ห้องนอนเล็กนะ ห้องนอนใหญ่ทุกห้องอย่างที่หญิงบอกไปค่ะ ในห้องเนี่ยสามารถวางเตียง king size ได้สบายๆนะคะ แล้วก็จัดวางฟังก์ชันอื่นๆได้ครบถ้วนเลยค่ะ อย่างห้องนี้ทำ walk in closet หรือว่าห้องแต่งตัวก็ได้นะคะ จะ built in ชั้นวางทีวี หรือว่าทำเป็นมุมนั่งทำงานโต๊ะทำงานเพิ่มเติม ก็สามารถทำได้เพราะว่ามีพื้นที่เพียงพอค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำส่วนตัวนะคะ ฟังก์ชันแยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ให้เรียบร้อย สุขภัณฑ์ครบเซตเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็มีหน้าต่างระบายอากาศทางด้านหลังบ้านให้ด้วยค่ะ ถ้ามาอยู่โครงการนี้นะคะ District 62 ค่ะ พรีเมียมทาวน์โฮมสูง 3 ชั้น บนทำเลพัฒนาการสวนหลวงร.9 เนี่ย เดินทางสะดวกสบายนะคะ เชื่อมต่อเข้าเมืองได้ง่ายค่ะ เพราะว่า location ของเขาค่ะ จะอยู่ในซอยเฉลิมพระเกียรติร.9 ซอย 62 นะคะ ซึ่งสามารถเข้าออกได้ 2 ทางค่ะ จากถนนเฉลิมพระเกียรติร.9 ก็ได้ หรือว่าจะเชื่อมไปถนนกาญจนาภิเษกก็ง่ายค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ เชื่อมไปถนนหลักในโซนนี้ได้ครบเลย ไม่ว่าจะเป็นถนนศรีนครินทร์ถนนพัฒนาการ หรือว่าจะไปถนนสุขุมวิท 77 ก็สะดวกเช่นเดียวกันค่ะ หรือว่าจะเชื่อมไปโซนบางนาตราดนะคะ ไปถนนลาดกระบัง ไปมอเตอร์เวย์ อยู่ตรงนี้ก็เดินทางไปได้หลากหลายเส้นทางค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการใช้ชีวิตในย่านนี้นะคะ มีครบถ้วนเลยค่ะ
จะไปเดินห้างสรรพสินค้านะคะ ก็ใกล้กับซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์เนี่ยประมาณ 14 นาทีค่ะ ใกล้เมกาบางนาประมาณ 17 นาทีค่ะ ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิประมาณ 20 นาทีนะคะ หรือว่าจะไปบึงหนองบอนก็ใช้เวลาประมาณ 10 นาทีค่ะ เดินทางเข้าวงแหวนนะคะ ก็ใช้เวลาแค่ประมาณสัก 5 นาทีเท่านั้นค่ะ
ใกล้กับโรงเรียนนานาชาติชาร์เตอร์นะคะ แล้วก็ใกล้กับโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานหลายที่เลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์ โรงพยาบาลวิภาราม และก็โรงพยาบาลสินแพทย์ก็อยู่ไม่ไกลจากตัวโครงการค่ะ
ใช้ชีวิตได้ง่ายและก็สะดวกสบายค่ะ District 62 นะคะ พรีเมียมทาวน์โฮม 3 ชั้นที่นี่พัฒนาบนแปลงที่ดินรวมประมาณ 8 ไร่กว่าๆค่ะ มีบ้านทั้งหมด 63 ยูนิตนะคะจำนวนยูนิตไม่เยอะค่ะ แล้วก็เรื่องระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยเขาดูแลกันตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ทั้งกล้องวงจรปิด CCTV แล้วก็รปภ.ค่ะ ส่วนการขับรถเข้าออกสำหรับลูกบ้านนะคะ จะเป็นการอ่านป้ายทะเบียนอัตโนมัติ สะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะใครที่สนใจนะคะ แวะมาดูบ้านตัวอย่างได้ที่โครงการค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 4,990,000 บาทค่ะ และตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ แถมวอลเปเปอร์ให้ทั้งหลัง แล้วก็มีมุ้งลวดให้ทั้งหลังด้วยค่ะ หรือว่าจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ สุดท้ายค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกๆช่องทางของ Home Buyers นะคะ วันนี้หญิงไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย